อะไรที่เหมาะสมกับที่ดินที่เรากำลังหมายตาอยู่ ว่าที่ดินตรงนี้สมควรจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะวิธีการดูนะคะเรามีหลักการพิจารณาใหม่นะคะซึ่งเรียกว่า COC สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว่อร์วังอสังหาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราอยู่กับ บรรยากาศสบายๆละกันนะคะเมื่อวันที่ 19 December ที่ผ่านมานะคะนิกได้มีโอกาสได้ไปบรรยายพิเศษนะคะที่มหาวิทยาลัยนครพนมคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็วันนี้นิกได้มีโอกาสได้เอาเนื้อหาบางส่วนนะคะในการขึ้นบรรยายในวันนั้นเนี่ยมาลงในช่องเว่อร์วังอสังหาด้วยนะคะเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นนะคะก็ลองไปติดตามชมดูค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานิกขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะนิกชื่อปิยนันท์ชาญชมพูนะคะหรือว่านิกคอนเซ้าท์คิวทองนะคะชื่อนี้เรียกเองค่ะเรียกเองนะคะไม่มีใครตั้งอาชีพที่เป็นอาชีพหลักก็น่าจะเป็นเรื่องของโมเดลแล้วก็ถ่ายแบบแต่ว่า อาชีพรองนะคะก็จะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าของบ้านจัดสรรนะคะโครงการเล็กๆไม่กี่ยูนิตอาชีพรองอีกตัวหนึ่งก็คือที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์นะคะภายใต้ชื่อ Phoenix RED Consultant นะคะซึ่งจะดูในเรื่องของการเขียนโครงการการทำ feasibility study นะคะการทำ financial plan วางแผนบริหารโครงการนะคะแล้วก็เขียนแผนธุรกิจเพื่อนำกู้กับทางสถาบันทางการเงินด้วยค่ะอะไรที่เหมาะสมกับที่ดินที่เรากำลังหมายตาอยู่ว่าที่ดินตรงนี้สมควรจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะวิธีการดูนะคะเรามีหลักการพิจารณาใหม่นะคะซึ่งเรียกว่า COC COC เนี่ยมาจาก customer ก็คือตัวลูกค้าอันที่สองก็คือจะเป็นตัว O owner ก็คือเราอะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เองแล้วตัวสุดท้ายก็คือ competitor คือตัวคู่แข่งนั่นเองทีนี้นิกจะลง detail นะคะ one by one ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูในเรื่องของ owner การที่เราจะทำกิจกรรมอสังหาริมทรัพย์ขึ้นนะคะเราต้องดูตัว owner ก่อนจริตของ owner นั่นเองจริตของตัว owner ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันประกอบไปด้วย personality คุณเป็นคนแบบไหนเฮฮาร่าเริงหรือเป็นคนเงียบขรึมอย่างดิฉันเนี่ยค่ะเงียบขรึมมากๆทีเดียวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ prefer customer คุณรู้สึก happy ที่จะดีลกับลูกค้าแบบไหนบางคนลูกค้าระดับ1ล้านก็ happy ที่จะดีลด้วยฉันรักทุกคนบางคนก็แบบว่า อยากได้คนที่ดูไฮโซนิดนึงอ่ะเราถึงจะคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะเป็นต้นอย่างสุดท้ายก็คือสไตล์คุณเป็นคนชอบผลิตภัณฑ์สไตล์ไหนอ่ะผลิตภัณฑ์ของคุณจะบ่งบอกถึงตัวของคุณเองอันนี้นะคะลักษณะ personality คุณเป็นคนแบบไหนแบบแรกนะคะก็คือแบบหมีขาวแบบหมีขาวคือยังไงคือเป็นคนสุขุม เงียบๆเรียบร้อย เหมาะกับการลงทุนแบบปล่อยเช่าแบบเฮ้ยแบบรอก็ได้ฉันรอก็ได้แต่ว่าความสำเร็จจะมาอีกสัก5ปี10ปีก็โอเคอ่ะขอให้แบบว่ามีเงินเข้ามาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนให้ฉันแบบได้ happy กับเงินจุดๆนั้นนะคะโรงแรมดีไหมอพาร์ตเมนต์ดีไหมหรือว่าเป็นตลาด ทำตลาดให้เช่านะคะคนอีกพวกนึงก็คือกระทิงดุคนกระทิงดุนี่คืออะไรดุดันต้องการลงทุนเดี๋ยวนี้ต้องการได้เงินกลับมาเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมคะคนแบบนี้เขาเหมาะสมกับการแบบซื้อมาขายไปเร็วๆผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาก็น่าจะเป็นพวก ทำบ้านจัดสรรขายไหมเป็นคอนโดหรือเปล่าขายทั้งแท่งแล้วได้เงินมาหรือว่าจะเป็นทาวน์โฮมขายไปเลยทั้งโครงการดู จริตของคุณด้วยนะคะว่าคุณเป็นคนแบบไหนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ prefer customer ลูกค้าแบบไหนอย่างที่นิกพูดไปในตอนช่วงต้นนะว่าบางคนน่ะชอบลูกค้าที่ลูกค้ากลุ่มพนักงานบริษัทไหมเขาจะได้มีเงินเดือนเขาทำได้ กู้ง่ายขายง่ายรู้เลยว่าคนพวกนี้เขาทำอะไรที่ไหนถูกไหมคะเวลาขายก็จะขายง่ายหรือคนอีกจำพวกนึงเนี่ยเขาชอบแบบว่าดีลกับนักธุรกิจเหมือนกันอาจจะออกแนวไฮโซไฮโซหน่อยคนพวกนี้เขามีชีวิตประจำวันยังไงเขามี behavior ยังไงเราถึงจะขายของให้เขาได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะอันนี้แล้วแต่ตัว owner เลยว่าคุณอยากเลือกแบบไหนต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของสไตล์นั่นเอง แต่ละคนเนี่ยจะชอบสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นที่ฉันเองนะคะพูดน้อยเรียบร้อยและผมยาวประบ่าอย่างนี้นะคะดิฉันจะชอบสไตล์ไหนดีคะไม่ว่าจะเป็นสไตล์เรียบหรูตรงนั้นหรือว่าสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนหรือว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทางด้านล่างการออกแบบบ้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบในสไตล์ของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยเอามาบวกบวกกันแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งนะคะของการขึ้นบรรยายในวันนั้นเท่านั้นเองนะคะ เนื้อหาจริงๆ ยาวมากนะคะ เราไป present วันนั้นสักประมาณ 40 นาทีได้นะคะ วันนี้ก็ตัดมาเป็นอันเล็กๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันครั้งหน้านะคะ เราจะมีคลิปอะไรมาให้ท่านผู้ชมชมอีกนะคะ ก็ติดตามดูให้ดีแล้วกันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะให้นิกพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาข้างใต้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่โอเคเราอยากปรึกษาใครสักคนในเรื่องของการเริ่มต้นทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ลอง inbox กันเข้ามาพูดคุยได้นะคะนิกยินดีตอบ ถ้าตอบได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย